ซื้อวิตามินสำหรับเด็กหน่อย
น้องเป็นอะไรมาครับ
ลูกฉันไม่ค่อยกินข้าว เล่นนิดเล่นหน่อยก็เหงื่อออก ขาดสารอาหาร ต้องเสริมวิตามิน
หมอว่านี่เป็นอาการของโรคซางนะครับ
ซางอะไร
ก็โรคซางไงครับโรคขาดสารอาหารในเด็กไหนอ้าปากสิลิ้นเป็นฝ้าใช่เลยตัวผอมไม่อยากกินข้าวด้วยใช่ไหม ถ่ายยากด้วย ชัวร์ หมอแนะนำตัวนี้เลยครับ
โรคซางอะไร โบราณ ไม่มีแล้วมั้ง ฉันจะเอาวิตามินสำหรับเด็ก
คุณแม่รู้ได้ไง
อ่านมา TikTok Facebook เขาก็รีวิวกันเยอะแยะ เนี่ย เห็นไหม
วิตามินเสริมอันนี้แอนให้ลูกทานเป็นประจำเลยค่ะ ลูกแอนกินข้าวเก่งมาก
ใครๆก็รีวิวได้
นี่พันทิพย์
เชื่อแต่โลกโซเชียลอะแม่เชื่อรูปแมวน้ำเหรอครับขนาดรูปเขาเขายังไม่เอาขึ้นเลย
รู้ได้ไง
เป็นเภสัชเรียนมา
เภสัชมียอดไลค์ยอดแชร์ไหม
อะไรวันเนี้ย
สมุนไพรอะไรเนี่ย โบราณเด็กที่ไหนมันจะไปกินได้ ยาธรรมดาลูกฉันเนี่ยมันยังกินไม่ได้เลย แล้วยาขวดแบบเนี้ยเด็กที่ไหนมันจะไปกิน
เอ้ยข้างหลังอ่ะมาดูลูกค้าดิ
ใน Facebook อ่ะเขาก็บอกอยู่ว่าเด็กอ่ะขาดวิตามิน เอาวิตามินมาเถอะอย่าพูด
หวานเหมือนเฉาก๊วยเลยแม่
เห็นไหมกินง่าย
ซื้อเถอะแม่หิวข้าวแล้ว
เจริญอาหาร
งั้นเอาแพ็คหนึ่งก็ได้ค่ะ
เชื่อเค้าเถอะครับ เค้าเรียนมา ยากุมารตราสมุนไพรคุณสัมฤทธิ์ ยาดีสำหรับลูกของท่าน